สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนชั้นอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษา และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพของโรงเรียนจิตรลดา ประจำปีการศึกษา 2566 วันนี้เวลา 14:38 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังศาลาภกาภิรมย์โรงเรียนจิตรลดาสวนจิตรลดาในการพระราชทานประกาศนียบัตรและรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนชั้นอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษา และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพประจำปีการศึกษา 2566 โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนใหม่พร้อมผู้ปกครองและครูใหม่ปีการศึกษา 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายตัว จากนั้นพระราชทานเข็มโรงเรียนจิตรลดาแก่ครูที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 25 ปี ต่อจากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรรางวัลแก่นักเรียนระดับอนุบาลที่มีการพัฒนาการดีและมารยาทดี พระราชทานเข็มและเกียรติบัตรรางวัลเรียนดีสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาที่มีผลการเรียนดีตลอดปีการศึกษา พระราชทานเข็มเรียนดีตลอด 3 ปีสำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา พระราชทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพและนักเรียนนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง พระราชทานเข็มและเกียรติบัตรรางวัลเรียนดีแก่นักเรียนระดับมัธยมศึกษาและนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่ชนะการประกวดแข่งขันด้านวิชาการกิจกรรมและกีฬาอาทินักเรียนที่รับรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติการประกวดดนตรีไทยสอนทองรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเทนนิสการแข่งขันขี่ม้าและพระราชทานทุนการศึกษาประจำปี 2566 แก่นักเรียนระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและประกาศนียบัตรวิชาชีพในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสสำเร็จการศึกษา สำหรับโรงเรียนจิตรลดาก่อตั้งขึ้นตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงเรียนจิตรลดาขึ้นเมื่อปี 2498 ด้วยมีพระราชประสงค์ให้พระราชโอรสและพระราชธิดาทรงพระอักษรร่วมกับนักเรียนทั่วไปเพื่อให้เข้าพระทัยในสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตที่ต่างกันให้รู้จักวางพระองค์ได้ถูกต้องโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานบริหารโรงเรียนตั้งแต่ปี 2526 ต่อมาทรงพระราชดำริให้ขยายการจัดการศึกษาประเภทอาชีวศึกษาและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนจิตรลดาสายวิชาชีพเพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาส่งเสริมพัฒนาการศึกษาวิชาชีพเพื่อสร้างเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนและครูโรงเรียนจิตรลดา เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 2 เมษายน 2567 เป็นภาษาต่างๆ 7 ภาษาได้แก่ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน ภาษาสเปน ภาษาจีน และภาษาญี่ปุ่น